กัปตันเขาวิ่งมาแล้วครับ
เขาเข้าใจแล้ว
แค่เพียงเธอน่ะแอบสงสัย ก็ถือว่าเธอใส่ใจฉันแล้ว จะอะไรที่ฉันทำมาเธอก็ปล่อยให้ฉันทำไป
ทำได้เขาอยู่เลนสอง อยู่กั้นขั้นกลางระหว่างคามิงเลนกอขอคอ <laughs> ฉันต้องมาขั้นกลางความรักมันเนี่ยอุ้ยทุกคนมันมีวันหนึ่งคือแบบมันเป็นวันที่ something แล้วพอทีนี้เสร็จใครนะมามิงอ่ะก็ใส่เสื้อของคณิงแล้วก็แบบตอนแรกไข่หวานก็เดินมาแล้วแบบพี่ฟอมามิงแบบพี่มิงอะใส่เสื้อของใครคณิงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ว้ายใส่เสื้อคณิงด้วยอะไรเงี้ยแล้วไข่หวานก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะมามิงก็บอกว่าสอใส่เสื้อแฟนอะไรเงี้ยเราก็ <laughs> จริงเขาพูดจริงๆถามมาจากปากไข่หวานไข่หวานเป็นคนการันตี
อะ ใส่เสื้อแฟนเฮ้ยใส่เสื้อแฟน
มามิงใส่เสื้อใครครับ นั่นสิ งงอ่ะอุ๊ยถ้าพี่ไข่ไม่แท็กมานี่คือไม่รู้นะ แบบใช่ไหม แหมเสื้อแฟนอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับ เสื้อแฟนแฟนอะไรแฟนอะไร แหม หนูไม่ได้เป็นคนพูดนะ
อะ ใส่เสื้อแฟนเฮ้ย
เมลอนหวานไหมครับหวานมากหวานเจี๊ยบ บ้าบ้าบอ เมลอนหวานเหมือนใครครับ หวานเหมือนพี่มามิงมั้ง
คันนิ้ง
คะเนง
จริงเขาพูดจริงๆถามมาจากปากไข่หวานไข่หวานเป็นคนการันตี
วันนี้ใครใส่เสื้อ
วันนี้เหรอ
ไม่ใช่วันนี้มีคนใส่เสื้อคันนี้ด้วย
รู้เห็นแล้วพี่ไข่แท็กมา ใส่ตอนไหนนี่
ไปพี่ช็อกเลยอะพี่แบบ ตอนแรกพี่นึกว่าแบบชุดไทยแบบ อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบทำไมเสื้อมันคุ้นๆจัง ก็เลยเดินเข้าไปถามก็เอากล้องจ่อแล้วถามว่าใส่เสื้อใครอะแล้วมันก็บอกว่าเสื้อแฟน
วายเห็นแล้วแบบตอนแรกหนูยังช็อกเลยพี่มันมีเอาเสื้อหนูไปใส่ตอนไหน
อะ ใส่เสื้อแฟนใส่เสื้อแฟนใส่เสื้อแฟน
รักนะ
คิดถึงเบฟนะครับ
เอ้ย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 
ทำไม แบบกับอะไรครับ ทำไมแซวอ่ะคนเราอ่ะ
คิดไหน คิดไหน
หัวใจอ่ะอยู่ข้างซ้าย ทุกคนรู้ไหมว่าหัวใจอยู่ข้างซ้าย แต่ไม่รู้เหมือนกันทำไมหัวใจข้างซ้ายของหนูถึงไปอยู่ที่พี่มามิงได้
คะเน
เอา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาบ้างดิเอาบ้างดิ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย
อันนี้เป็นคำมินใช่ไหมคะ คำนี้ใช่ไหมคะเร็ว
ได้
ขอบคุณ
หนูมี topic ที่อยากจะคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้ เรามาแถลงไขกันนิดนึงดีกว่าว่า
สองคนนี้คือยังไง
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไร
แน่นอนว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์ใน I am ก็จะมีคนพบว่า เฮ้ย มีคนเอาเสื้อแฟนมาใส่อ่ะ
ทุกคนมันมีวันหนึ่งคือแบบมันเป็นวันที่ something แล้วพอทีนี้เสร็จใครนะมามิงอ่ะก็ใส่เสื้อของคณิงแล้วก็แบบตอนแรกไข่หวานก็เดินมาแล้วแบบพี่โฟพี่โฟมามิงแบบพี่มิงอะใส่เสื้อของใครคณิงอะไรอย่างเงี้ยว้ายใส่เสื้อคณิงด้วยแล้วไข่หวานก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะมามิงก็บอกว่าสองใส่เสื้อแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
มามิงใส่เสื้อใครครับ นั่นสิ งงอ่ะอุ๊ยถ้าพี่ไข่ไม่แท็กมานี่คือไม่รู้นะ แบบใช่ไหม แหมเสื้อแฟนอะไรกันครับเนี่ยอะไรกัน
ไม่ จริงค่ะพี่นะจริง แล้วนอกจากนี้ก็มีการลงรูปคู่ด้วยคืออะไรอ่ะ
ใช่
อะไร
ใครอ่ะ
แล้วนี่คือจะบอกว่าแบบ เราอยากจะเปิดโอกาสให้เขาพูดนิดนึง ถึงแม้ว่าหลักฐานจะมัดตัวขนาดนี้
ถูกต้อง
แต่ก็อยากจะให้พูดนิดนึงว่า เฮ้ย ความเป็นมามันเป็นยังไง
ไปเอาเธอพูดก่อนเธอพูดก่อนเลยไหมคะนิ้ง
ใช่ใช่นี่ยังไม่รู้นะ
ฟ้องเจ๊นิน ว้าวลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ
คือจะบอกว่าพี่มามิงถูกเสมอค่ะ
ตายแล้วพี่มิงแล้วพี่มิงจะว่ายังไงอะคะ
ฉันทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะเพื่อนทำไงดีว้ายเธอต้องแถลงทุกคนเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ก็
บอกเขาไปเลยตรง
อะไรอ่ะ
เป็นความลับของเราสองคนค่ะ เป็นความลับของเราสองคนค่ะ
บอกเขาไปเลยตรงๆ
เป็นความลับของเราสองคน
ก็มีแฟนน่ารักก็มีแฟนน่ารัก คนนี้นี่ละนี่ละที่เขาไม่ยึดหัวใจ อยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน คนนี้นี่ไงนี่ไงคนที่มาทำให้ใจละลาย